อันนั้นมันรอยสักนี่นี่
เฮ้ยนาดาต้องเป็นพวกคนเลวแน่ๆเลย
นาดาอะไรขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะเป็นอะไรไม่รู้เรื่อง
โอ๊ยอย่ามาสตรอเบอรี่ไปหน่อยเลย เฮ้ยพวกเธอพวกเธอเมื่อคืนที่ดูที่เจมินายไลฟ์ป่ะ
ได้ดูดิ
น่ารักมาก เออมาแล้วนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆนี่วันนี้ครูมีนี่มารู้ไหมอะไร
อะไรคะ
เครื่องวัดความดันไง
เอามาครูจะเข้ามาทำดันทำไมอะคะ
เอ้าก็มาวัดพวกเธอไงอะมาวัดความดัน
แล้วพวกหนูทำไมคะครู
แหมก็จำไม่ได้เหรอคราวที่แล้วครูเกริ่นไว้ว่าครั้งนี้เราจะเรียนเรื่องความดันร่างกายไงเคยวัดกันหรือเปล่าโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
ไม่เคยค่ะ
เฮ้ยไปโรงพยาบาลทุกคนต้องเคยวัดเคยไหม
เคยเคย
นี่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 เดี๋ยววันนี้เราจะลองวัดกันแล้วจำได้ไหมความดันเรากันเท่าไหร่กันบ้างตอนไปโรงพยาบาล
พันห้า
พันห้าตายแล้วมั้งพันห้าน่ะมันจะมีความดันตัวล่างตัวบนเขาก็ประมาณแปดสิบร้อยยี่สิบหรือประมาณร้อยอะไรแบบนี้อ่ะเอาใครก่อนดีเดี๋ยวครูจะลองวัดดู
ก่อนเลยค่ะ
โอ้โหมาหนูดีมาแหมวัดความดันมันไม่เจ็บไม่เจ็บอะไรหรอกนี่เอาแขนมาเลยเลยนี่แหมครูสาว
ถ้าครูทำพวกเราตายครูต้องรับผิดชอบนะคะ
นี่วัดความดันมันจะตายไหมนี่แขนมาเออครูว่าต้องถกเสื้อขึ้นไปเพราะว่าบางทีเดี๋ยวถ้าเสื้อตรงเนี้ยมันมากั้นใช่ไหมแล้วเราก็จะแบบว่าไม่เออเวอร์แล้วค่ะหนูดีเดี๋ยวเถอะ โอ้โหแขนหนูดีนี่เล็กมากเลยนะคะเนี่ย
จริงไม่เหมือนแขนหนูหรอก
เออนั่นแหละสิอ่ะวัดนะคะอ่ากดปุ่มตึ๊บ นี่ วัดความดัน แป๊บหนึ่งนะคะ
ปกติไหมคะ
อ่ะหนูดีปกตินะคะ
ไม่รู้สึกแขนแล้ว
อ่า แขนชาใช่ไหมปกตินะคะนี่อ่าปกติปกติ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยความดันสูงเนี่ยก็ต้องปรึกษาแพทย์นะว่าเราเป็นอะไรเพราะว่ามันน่าจะมีได้จากหลายสาเหตุอ่ะเรียบร้อยของเดียก็ปกตินี่ปกติทุกคนเลยอ่ะนาดามาตาเธอแล้วมา
คือหนูไม่วัดได้ไหมอะคะ
อุ้ยนี่ไม่เจ็บวัดกันทุกคนอ๋อหนูกลัวเหรอถามเพื่อนๆเลยเจ็บไหมเจ็บไหมถามเพื่อนๆเลย
ไม่เจ็บนะดา
ไม่เจ็บใช่ไหมเด็กหญิงพิมพ์เมื่อกี้เธอวัดแล้วเป็นไง
โอ้โหแค่กระดูกเกือบแตกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร
นี่ ไอ้หลักเนี่ยนะมันจะกระดูกแตก
ใช่พอรัดมันก็จะกระดูกก๊อบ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 
นี่เพราะเธอเนี่ยเพื่อนเลยกลัวเลยนี่อย่าไปฟังพิมพ์มั่วแล้วอ่ะเจ็บไหมเดีย
ไม่เจ็บเลย
อ่ะเอาแขนมาเร็วๆนี่เอาแขนข้างนี้ดิข้างนู้นมันไกลเอานี่ข้างนี้
ไม่วัดแล้วไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องวัด
มันไม่เจ็บอะไรเลยมานี่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าทำไมต้องไม่ให้ครูดูอ่ะ
แอบขนมไว้หรือเปล่า
ไหนเดียจับ
ไหน
จับเร็ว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 เอาทำไม
ดู
เออนี่อะไรอ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นมันรอยสักนี่นี่มันมันคือสติกเกอร์ tattoo ใช่ไหมเออไปล้างออกเดี๋ยวนี้เลยไปเช็ดออกเดี๋ยวนี้เลย
เออ ผิดกฎ
คือหนูหนูเอาออกไม่ได้ค่ะครูคือหนูสักไปเลยอะ
ฮะ สักไปเลย จึ๊กๆเนี่ยเหรอนี่ นาดาทำไมเธอสักไปเลยนี่พ่อแม่รู้หรือเปล่าเนี่ยว่าไปสักมานี่เคยไม่เคยเห็นเด็กผู้หญิงที่ไหนสักแบบนี้นะนี่เธอเป็นผู้หญิงแล้วเพิ่งอยู่มสองไปสักตามเนื้อตัวร่างกายได้ยังไงขนาดคนโตสักยังรู้สึกไม่ดีเลยนี่คนที่สักเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบพวกแก๊งอะ พวกแก๊งใช่ไหมหรือว่ายากุซ่าหรือว่าแบบพวกโจรพวกอันธพาลน่ะเคยเห็นคนดีๆเขาสักมั้งไหมนี่แล้วเธอเป็นเด็กด้วยอ่ะ
อันตพาล
หุยนาดาครูผิดหวังในตัวเธอมากเลยทำไมเธอถึงไปสักนี่มันแบบมันไม่ใช่คนดีเข้าใจไหมถ้าเป็นเด็กนักเรียนเธอห้ามสักเออครูจะทำยังไงกับเธอดีเนี่ยฮะ
ขอไปเข้าห้องน้ำค่ะ
เออเดี๋ยว
เอ้าเอ้า
เดี๋ยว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 
เอ้ยนาดา
เฮ้ยนี่ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเด็กๆทำไมนาดาเป็นอย่างนี้เนี่ย ฮะ
โอ้ยนั่นน่ะสิแต่ว่าจะว่าไปมีหน้าล่ะนาดาเขาใส่เสื้อแขนยาวตลอดแล้วก็ไม่เคยถกเสื้อเลยอะค่ะ
อืมจริงด้วยตอนเล่นพาก็ใส่แจ็คเก็ตร้อนจะตายอยู่แล้ว
จริงเหรอ
เออนั่นดิ
อะ
เล่นพละยังใส่แจ็คเก็ตอีกเหรอนี่แสดงว่าตั้งใจปกปิดนะ
ใช่ค่ะครู ใช่
มันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของแก๊งอะไรสักอย่างก็ได้
เออ
โอ้ยจริงจริงจริง
ใช่ไหมฉันเคยเห็นในหนังอ่ะ
จริงจริงจริงไม่ในข่าวจริงๆก็มีพวกแก๊งพวกนี้เขาจะสักสัญลักษณ์เหมือนกันบางทีก็เสพยาด้วยนะ
จริงเหรอคะ เฮ้ยนั่นสิแล้ว
หรือว่าเขาจะเป็นโจรขโมยของ
เออนั่นดิเดี๋ยวก่อนแล้วถ้านาดากินเหล้าเมาแล้วมาทำร้ายพวกเราทำไงอะ
ตายแล้ว โอ้ยโอ้ยคุณไม่นึกเลยอะว่าจะมีแบบอย่างเงี้ยอยู่ในโรงเรียนอะ
โอ้ยนาดาต้องเป็นพวกคนเลวแน่ๆเลย
เฮ้ย
เออ อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวหาอะไรอยู่อ่ะ
เงินฉันน่ะสิหายไปตั้งห้าร้อยบาท
ฮะ หายไปห้าร้อยบาทเลยเหรอ
แบงค์ห้าร้อยด้วย
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเดี๋ยวช่วยหาแล้วมันหายไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะฉันเก็บไว้ใต้โต๊ะแล้วอยู่ดีๆฉันกลับมามันก็หายไปเลย
หล่นที่พื้น
หรือว่าโรงเรียนเรามีขโมย
ไม่นะ
โรงเรียนเราไม่เคยมีใครขโมยของเลยนะ
เออนั่นน่ะสิเราก็อยู่กันมาตั้งนานไม่เห็นมีเลย
หรือว่าจะเป็น นาดา นาดา
อะไร
เธอเอาเงินฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
เงินอะไรไม่รู้เรื่อง
โอ๊ยอย่ามาสตรอเบอรี่ไปหน่อยเลยพวกเรารู้ว่าเธอเป็นคนขโมยไป
ฉันยังไม่ได้ขโมยอะไรเลยนะ
อืม เธอขโมยเงินห้าร้อยของเดียไปใช่ไหมใช่
อืม
อะไรฉันไม่ได้ขโมยไม่รู้เลย
เอาเงินคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรกับเธอเลยนะเดีย
เธอขโมยเงินห้าร้อยเดียไปก็ยอมรับดีๆคืนมาดีๆเถอะเราจะได้ไม่ต้องมีเรื่องกัน
ไม่ต้องมาโกหกหรอก
ฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่ได้ขโมย
โอ๊ยเธอเป็นโจรชัดๆเลย
อะไรฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ก็เธอมีรอยสักอ่ะเธอก็เป็นโจรไง
อืมแต่ฉันไม่ได้ขโมยอะไรไปเลยจริงๆนะ
ดูดิยังไม่ยอมรับอีกเดียค้นตัวไปเลย
อืมเฮ้ยอะไร
เอาเงินฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไหน
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง เงินห้าร้อยบาทฉัน
อะไรนี่มันเงินของฉันนะ
นี่มันแบงค์ของฉันชัดๆเลย
ไม่เชื่อฉันนี่ของฉัน
ไม่นี่ของฉัน
ไม่ใช่นาดาหยุดเลย
ของฉันเดีย
จับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้ยังจะมาเถียงอีกเหรอ
ของดีอะ
ฉันไม่ใช่โจรแล้วก็ไม่เคยขโมยเงินใครเลยส่วนเงินเนี่ยก็เป็นเงินของฉัน
โอ้ยนาดาหยุดแก้ตัวเถอะหลักฐานมันคาหนังคาเขาขนาดนี้แล้วเงินเดียหายห้าร้อยบาทแล้วมาอยู่ที่เธอห้าร้อยบาทแล้วเธอจะไม่ได้เอาไปได้ยังไง
อืม
โอ้ยยังจะกล้าสตรอเบอรี่อีก ไม่คิดเลยว่าโรงเรียนเราจะมีโจร
ทำไมเพื่อนๆต้องว่าเราขนาดนี้ด้วยเนี่ย
เพื่อนๆไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะว่าโรงเรียนเราอ่ะมันจะมีโจรอยู่
วันหลังอ่ะเราก็คงต้องเก็บเงินดีๆแล้วอย่าหัวขโมยก็จะมาขโมยเงินเรา
จริง
เออนั่นดิไม่เจอกับตัวคงไม่รู้หรอก
เออดีๆอย่าไปยุ่งกับคนแบบนี้
ตายแล้วนักเรียนนักเรียนค่ะนักเรียนนี่นี่นี่
ยังไม่ถึงเวลาเรียนไม่ใช่เหรอคะครู
เออใช่ใช่พอดีว่าครูมีเรื่องจะมาถามใครเห็นนาฬิกาครูบ้างเนี่ยมันหายไปอ่ะครู
Apple Watch ของครูเหรอคะ
ใช่อันสีชมพูอะนี่เพิ่งถอยมาใหม่เลยนะ
เฮ้ย
เนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหาทั่วห้องพักครูแล้วครูมันลืมไว้ในห้องเรียนอะไรบ้างเปล่าวะเห็นบ้างไหมอ่ะ
ไม่เห็นเลยนะคะ
พวกหนูไม่เห็นเลยนะคะ
หายไปไหนเนี่ย
เพื่อนๆหรือว่า นาดาเธอขโมยของครูไปอีกแล้วใช่ไหม
อะไรฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เออนั่นน่ะสินาดาเธอโกหกอีกแล้วเหรอครูค่ะไม่ต้องหาแล้วค่ะนาฬิกาครูอยู่ที่นาดาค่ะ
จริงเหรอ
อะไรกันเนี่ยฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
จะไม่ใช่เธอได้ยังไงก็ที่โรงเรียนเรามันมีโจรอยู่แค่คนเดียวอะ
อืม
นาดา จะไม่นึกเลยอ่ะเป็นเธอเหรอมีหน้าเธอมีรอยสักนี่เธอเป็นโจรเหรอฮะ
หนูไม่ได้ขโมยอะไรไปเลยนะคะครู
เอ้า
ไม่จริงค่ะครู
ไม่จริงค่ะ
เมื่อเช้าอ่ะเงินเดือนไปหายไปห้าร้อยบาทปรากฏว่าไปเจออยู่ที่นาดาค่ะครู
จับได้คาหนังคาเขาเลยค่ะครู
จริงเหรอ ไม่จริงนะคะ
จริงค่ะครูพวกเราทุกคนเป็นพยานได้จะดูกล้องวงจรปิดก็ได้นะคะ
ไม่จริงค่ะ
นี่ เพื่อนๆทั้งสามคนเป็นพยานนี่ยังจะเถียงอีกเหรอนี่เธอไปใช่ไหมนี่แล้วนาฬิกาครูอยู่ที่ไหนฮะ
ไม่ใช่ค่ะครูไม่ว่าจะเงินห้าร้อยของเดียหรือนาฬิกาของครูหนูก็ไม่ได้เอาไปเลยนะคะ
นาดานี่ครูผิดหวังจริงๆเลยนะครูไม่นึกว่าโรงเรียนเราจะมีโจรเนี่ยเงินเพื่อนนาฬิกาครูยังกล้าขโมยอีกเหรอ
นั่นดิ
เออแปลว่าเธออ่ะมีรอยสักไง
แล้วทำไมต้องตัดสินคนที่รอยสักด้วยล่ะคะ
อ้าวแล้วเธอมีเหตุผลดีที่จะสักเหรออ่ะงั้นเธอบอกมาดิว่าเธอสักทำไม
ใช่
ฮะ
เออแล้วเธอจะสักทำไม
จะสักทำไม มีเหตุผลที่ดีเหรอ
เอ้าป้ามาทำไมคะ
อ๋อ ก็คุณครูอ่ะลืมนาฬิกาไว้ที่ร้านป้า คุณครูไปกินข้าวร้านป้าแล้วคุณครูลืมไว้อ่ะป้าก็เลยเอามาให้
อ้าว
อ๋ออ๋อเหรอคะ
ป้าไปผัดต่อแล้วนะ
ขอโทษขอบคุณค่ะ
มีลูกค้าเยอะแยะเลย
ขอบคุณค่ะป้า
ค่ะ
ไม่ดูให้ตี
หนูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าหนูไม่ได้ขโมยไป
ก็ครูก็ต้องสงสัยเธอไว้ก่อนเนี่ยเพราะว่าเธอมีรอยสักไง คนปกติธรรมดาที่ไหนเขาจะสักอะเด็กอายุแค่เนี้ยเธอสักทำไมล่ะ
ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าทำไมหนูถึงสักได้งั้นหนูจะบอกค่ะ
คิดถึงว่า
เงียบ ฉันบอกให้เงียบ ไม่เงียบใช่ไหม ไม่เงียบใช่ไหม ดี มาเน่ นี่ ไง ดื้อดีนะ
เออ อย่าบอกนะว่าเธอสักเพื่อที่จะลบรอยแผลเป็นน่ะ
นาดาฉันขอโทษนะ
ฉันก็ขอโทษนะ
ขอโทษเหมือนกันนะ
เออครูก็ขอโทษด้วยนะที่ที่ตัดสินเธอแบบนั้นน่ะ
ครูคะครูอย่าตัดสินคนที่รอยสักเลยนะคะบางคนเขาก็สักเพราะว่ามีความจำเป็นแบบหนูอะค่ะแต่บางคนเขาก็แค่ความชอบส่วนตัวของเขาไม่ได้แปลว่าทุกคนที่มีรอยสักจะเป็นคนไม่ดีนะคะ
จริงด้วยอ่ะ ครูขอโทษอีกครั้งนะนาดาครูเข้าใจทั้งหมดแล้วอ่ะต่อไปอ่ะครูจะไม่มองอะไรแบบนี้อีกแล้ว ครูขอโทษนะพวกเราขอโทษนะนาดา
นาดาพวกเราก็ขอโทษนะครูพูดถูกอ่ะเราไม่น่าตัดสินเธอกับแค่เพราะรอยสักเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรเนี่ยหญิงแบม
ถ้าเกิดว่านาดาไม่ใช่หัวขโมย แล้วเงินห้าร้อยบาทของเดีย หายไปได้ไงอ่ะ
โอ้
เออ
นั่นสิเดีย เธอแน่ใจนะว่าเงินเธอหายอ่ะ
เออนั่นดิ
ขอโทษค่ะครูขอโทษค่ะเพื่อนๆคือ
หมายความว่ายังไงขอโทษทำไมไหนเดียพูดมาสิ
คือหนูอยากได้ตังค์ไปเติมเกมอะค่ะ แล้วทีนี้หนูเห็นว่านาดาเขามีเงินห้าร้อยบาทอยู่แล้วก็เขาก็มีรอยสักด้วยหนูคิดว่าคนอื่นจะเชื่อหนูอะค่ะเลยคิดว่าใส่ร้ายนาดาดีกว่า
นี่โอ้
โอ้ยเดีย
ยเดียนี่นี่แหละเป็นตัวอย่างดูสิเธอหน้าตาน่ารักผิวขาวไม่มีรอยสักเรียบร้อย กลับกลายเป็นโจร คนที่มีรอยสักเรานึกว่าเขาจะเป็นโจรก็กลับเป็นคนดี
เออ นั่นดีเดียโอ้ยพวกเราอุตส่าห์เชื่อเธอเนี่ย
โอ๊ย
ขอโทษนะนาดา เอาเงินห้าร้อยบาทคืนนาดาไปเลย
คืนไปเลยคืนไปเลยยุ่งอยู่ไหมไม่ใช่เติมเกมไปแล้วนะ
เติมเกมไปแล้ว
โอ๊
โอ้
ย
ย
ไปพบผอเดี๋ยวนี้เลย
ไปเลย
ไปโอ๊ย
โอ้ยฉันอุตส่าห์เชื่อเธอ เออ นาดา คือพวกเราขอโทษเธอนะ คือพวกเราไม่น่าตัดสินเธอจากรอยสักเลยอ่ะ
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้พวกเราเข้าใจเธอแล้วว่าวันหลังพวกเราจะไม่ใส่ร้ายหรือว่าไม่กล่าวหาอะไรเธออีกแล้วนะ
อืม